สวัสดีค่ะ พี่ป สาม วันนี้จินตคณิตนะคะ ให้เปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า เล่ม ห้าศูนย์สาม นะคะ หน้า สี่สิบห้า นะ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะพาทบทวนอย่างละ ห้า ข้อนะคะ เพื่อให้นักเรียนจดจำวิธีการดีดที่ถูกต้องนะ เตรียมลูกคิดได้เลยมาดูข้อแรกนะคะ เจ็ดสองห้า คูณ เจ็ดสิบแปด มีตัวเลขกี่ตัวคะ มีตัวเลข ห้า ตัว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เดี๋ยวขยับลูกคิดมาหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า เริ่มจากจุดตรงนี้ หลักหมื่นนะคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า อ่านว่า สี่เก้า นะคะ เจ็ดสอง สิบสี่ อ่านว่า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ไม่ได้ลบ เก้า เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ และอย่าลืม สี่ ในหลักถัดมานะคะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า อ่านว่า สาม ห้า สาม ไม่ได้บวก ห้า ลบ สอง ห้า ปัดลงนะคะ ทีนี้เหลือ แปด หนึ่ง ตัวนะคะ เหลือตัวเลขทั้งหมด สี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เจ็ด ห้าสิบหก อ่านว่า ห้า หก หก ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ นะคะ ต่อไป แปด สอง สิบหก อ่านว่า หนึ่ง หก หก ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ ต่อไป แปด ห้า สี่สิบ อ่านว่า สี่ ศูนย์ สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง ศูนย์ ข้อนี้ได้คำตอบ ห้า หก ห้า ห้า ศูนย์ นะคะ ห้า หก ห้า ห้า ศูนย์ คอมมาเสร็จแล้วเคลียร์ ต่อไปข้อสองนะคะ หนึ่ง สอง เก้า คูณ ยี่สิบห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง อ่านว่า ศูนย์ สอง นะคะ ขยับหลักมา สอง สอง สี่ อ่านว่า ศูนย์ สี่ สังเกตว่า ศูนย์ ไม่ได้ดีดนะ สอง เก้า สิบแปด อ่านว่า หนึ่ง แปด หนึ่ง ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ แปด นะคะ เหลือ ห้า อีกหนึ่งตัว นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า ห้า ไม่ได้ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ห้า สอง สิบ อ่านว่า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า สี่สิบห้า อ่านว่า สี่ ห้า สี่ ไม่ได้ สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ นะคะ แล้วก็ ห้า ปัดลงมาได้คำตอบ สาม สอง สอง ห้า สาม สอง สอง ห้า ต่อไปข้อสามค่ะ สี่เจ็ดสี่คูณห้าสิบเจ็ด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า อ่านว่า สาม ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ อ่านว่า สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สามสิบห้า อ่านว่า สาม ห้า นะคะ เหลือเจ็ดอีกหนึ่งตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า อ่านว่า สี่ เก้า สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ เก้า ไม่ได้ลบ หนึ่ง เพิ่ม สิบ นะคะ ต่อไป เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อ่านว่า สอง แปด แปด ไม่ได้บวก สาม ลบ ห้า เพิ่ม สิบ ไม่ได้บวก ห้า ลบ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า อ่านว่า สี่ เก้า สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง เก้า รวบนะคะ ได้คำตอบ สี่ สอง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สอง ห้า เจ็ด เก้า นะคะ เสร็จแล้วเคลียร์ ต่อไปข้อ สี่ นะคะ สี่ เก้า หก คูณ แปด หก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เริ่มจาก แปด ตัวแรก แปด สี่ สามสิบสอง อ่านว่า สาม สอง นะคะ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง อ่านว่า เจ็ด สอง แปด หก สี่สิบแปด อ่านว่า สี่ แปด สี่ ไม่ได้บวก ห้า ลบ หนึ่ง แปด รวบนะคะ เหลือ หก ตัวหลังอีกหนึ่งตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่านว่า สอง สี่ สอง ไม่ได้ลบ แปด เพิ่ม สิบ สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ นะคะ ต่อไป หก เก้า หก เก้า เดี๋ยวนะคะ เหลือ หก หก เก้า ห้าสิบสี่ อ่านว่า ห้า สี่ สี่ ไม่ได้ลบ หก เพิ่ม สิบ นะคะ ต่อไป หก หก สามสิบหก อ่านว่า สาม หก สาม ไม่ได้บวก ห้า ลบ สอง หก รวบ ข้อนี้ได้คำตอบ สี่ สอง หก ห้า หก นะคะ ดูลูกคิดนะ สี่ สอง หก ห้า หก และข้อห้านะคะ หนึ่งศูนย์เก้า คูณ ห้าสิบแปด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จิ้มไว้ก่อน ห้า หนึ่ง ห้า อ่านว่า ศูนย์ ห้า นะคะ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สี่สิบห้า อ่านว่า สี่ ห้า นะคะ หมดแล้ว เหลือ แปด อีกหนึ่งตัวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด หนึ่ง แปด อ่านว่า ศูนย์ แปด แปด ไม่ได้ลบ สอง เพิ่ม สิบ แปด ศูนย์ ศูนย์ อ่านว่า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง อ่านว่า เจ็ด สอง เจ็ด ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า เพิ่ม สิบ สอง ปัดขึ้น ข้อนี้ได้ หก สาม สอง สอง นะคะ หก สาม สอง สอง ค่ะ เสร็จคูณแล้วเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนมาที่หารนะ มาดู ข้อแรกนะคะ สองแปดห้า หาร ห้าสิบเจ็ด นะคะ ทบทวน สี่เหลี่ยมลบวงกลม สี่เหลี่ยมมีสมาชิกสาม วงกลมมีสมาชิกสามเหมือนกันใช่ไหมคะ เครื่องหมายกับตัวเลขรวมกันเป็นสาม สามลบสามเท่ากับศูนย์นะคะ สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์ จุดศูนย์อยู่หลังจุดกึ่งกลาง สอง แปด ห้า นะคะ เปรียบเทียบ ห้า กับ สอง ห้า มากกว่า สอง ไม่เว้น ไม่เว้นเราจะดีดที่หลักหน่วยนะคะ หลักชิดกัน มาดูนะคะ ห้า อะไรได้ศูนย์ โทษค่ะ ห้า อะไรได้สอง แปด ห้า อะไรได้สอง แปด ห้า สี่ ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เอา ห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็คือลบสอง ห้า ออกไปนะคะ คำตอบที่ใส่ไว้คือ ห้า เอา ห้า มาคูณ เจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้า ลบ สาม ห้า ออกไปหมดไหมคะ หมด คำตอบจึงได้เท่ากับ ห้า นะคะ เขียนเสร็จแล้วเคลียร์ ต่อไป หนึ่งสามแปด หาร หกสิบเก้า สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ เหมือนกัน ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะ จุดศูนย์อยู่หลังจุดกึ่งกลาง เปรียบเทียบ หก มากกว่า หนึ่ง ไม่เว้น ไม่เว้นดีดหลักชิดกันคือหลักหน่วย มาดูโจทย์นะคะ สองหลักแรก หก อะไรได้ สิบสาม หก สอง สิบสอง ลบ หนึ่ง สอง ออกไปนะคะ ได้คำตอบ สอง มาคูณ เก้า ตัวหลัง สอง เก้า สิบแปด ลบ หนึ่ง แปด ออกจากโจทย์ เพราะฉะนั้นหมดแล้ว โจทย์ที่ตั้งไว้หมด คำตอบจึงได้เท่ากับ สอง นะคะ เคลียร์ ต่อไป แปด แปด สอง หาร สี่สิบสอง สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ แปด แปด สอง เปรียบเทียบ สี่ น้อยกว่า แปด น้อยกว่าต้องเว้น หนึ่ง ช่องนะคะ จากหลักนี้กระโดดข้ามหลักหน่วยมาเราจะดีดที่หลักสิบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดีดหลักสิบ สองหลักแรกก็คือ ศูนย์ แปด นะคะ สี่อะไรได้ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด ลบ ศูนย์ แปด ออกไปนะคะ เอา สอง ที่ได้ไปคูณกับ สอง ตัวหลัง สอง สอง เป็น สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า นะคะ หมดไหมคะโจทย์ ไม่หมด ไม่หมด เราต้องเอา สี่สิบสอง กลับมาหารใหม่นะ มาดู สี่ อะไรได้ ศูนย์ สี่ คะ สี่ หนึ่ง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ออกไปนะคะคำตอบที่ได้เมื่อกี้คือ หนึ่ง เอา หนึ่ง มาคูณ สอง สอง หนึ่ง สอง ลบ ศูนย์ สอง นะคะ โจทย์หมด เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วคือ ยี่สิบเอ็ด มี สอง กับ หนึ่ง ต่อไปข้อ สี่ นะคะ หนึ่ง หก เก้า หาร สิบสาม สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์ เปรียบเทียบ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เว้น หนึ่ง ช่องกระโดดมานะคะ เท่ากันก็ยังเว้น สอง หลักแรกคือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อะไรได้ ศูนย์ หนึ่ง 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 เป็น หนึ่ง ลบ ศูนย์ หนึ่ง ออกไปนะคะ ต่อไปเหลือ ศูนย์ หก เก้า นะคะ ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง มาคูณ สาม หนึ่ง สาม ได้ สาม ลบ ศูนย์ สาม ลบ สาม ไม่ได้บวก สอง ลบ ห้า นะคะ หมดไหม โจทย์ยังไม่หมด โจทย์ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดจึงเอา สิบสาม มาหารต่อนะคะ มาดู หนึ่ง อะไรได้ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เป็น สาม ลบ ศูนย์ สาม ออกไป เพราะฉะนั้นเอา สาม มาคูณ สาม ของ ของตัวคูณนะคะ สาม สาม เป็น เก้า ลบ ศูนย์ เก้า ทำให้โจทย์หมด ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่คะ ในลูกคิดตอบ สิบสาม นั่นเอง ต่อไปข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า สาม สาม หก หาร ยี่สิบแปด สี่เหลี่ยมลบวงกลมเท่ากับ ศูนย์ ตั้งโจทย์ที่จุดศูนย์นะคะ สาม สาม หก เดี๋ยวคุณครูขยับหน่อย เปรียบเทียบ สอง น้อยกว่า สาม เว้น หนึ่ง ช่อง กระโดดมานะคะ เว้น หนึ่ง ช่อง สาม สอง อะไรได้ ศูนย์ สาม คะ มีไหม สอง หนึ่ง สอง ลบ ศูนย์ สอง ออกไปนะคะ เอา หนึ่ง ที่ได้มาคูณกับ แปด ตัวหลัง หนึ่ง แปด ได้ แปด ลบ ศูนย์ แปด ลบ แปด ไม่ได้ ลบ สิบ บวก ห้า ลบ สาม ดึงลงมานะคะ โจทย์ยังเหลืออยู่ ห้าสิบหก เอา ยี่สิบแปด กลับมาหารต่อ สอง อะไรได้ ศูนย์ ห้า มีไหมคะ ไม่มีเอาใกล้เคียง สอง สอง สี่ ลบ ศูนย์ สี่ ลบ สี่ ไม่ได้บวก หนึ่ง ลบ ห้า นะคะ เอา สอง ที่ได้มาคูณ แปด ตัวหลัง สอง แปด สิบหก ลบ หนึ่ง หก ทำให้โจทย์หมด คำตอบของเราคือ สิบสอง นะคะ สิบสอง มี หนึ่ง กับ สอง นะ โอเค พอจะเห็นภาพกันแล้วนะคะ คุณครูทำตัวอย่างให้ดูแค่อย่างละ ห้า ข้อนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำ แล้วส่งคำตอบมาตรวจเช็คกับคุณครูนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ